สวัสดีค่ะทุกคนค่ะแหมก็วันนี้นะคะจิ๊บจะมารีวิวนะคะการไปฉีดวัคซีนนะคะที่โรงพยาบาลเมดพาร์คนะคะ ก็เป็นวัคซีนที่รอมานานมากก็คือโมเดอร์นานะคะ ก็รับนะคะจองตั้งแต่ กรกฎานะคะ จนตอนนี้เนี่ยพฤศจิกายนนะคะ ก็คือมีนัดรับฉีดวัคซีนวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนค่ะ โอเค เราถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินนะคะไปที่ตึกนะคะเพื่อรับฉีดวัคซีนโมเดอร์นาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะต้องอ่าสแกนนะคะ คิว อาร์ code นะคะ เพื่ออ่าลงบันทึกข้อมูลนะคะ ว่าเราเนี่ยได้ไปที่ไหนมาบ้างนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ชั้นสองเพื่อไปรอฉีดวัคซีนโมเดอร์นานะคะ อันนี้คือแยกกับคุณแม่แล้วเพราะว่าเขาให้คนที่ฉีดอะค่ะ ขึ้นมาชั้นสองใช่ไหม แล้วก็คนที่มาด้วยก็คือให้ไปรออยู่ด้านหน้าของโรงพยาบาลนะคะ คือตอนนี้เหมือนไปผิดที่นะคะ งงไปหมดแล้ว <laughs> ต้องเดินย้อนกลับมาข้างหน้าเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ขึ้นไปชั้นแปด ตอนนี้เราอยู่ในลิฟต์กันแล้วนะคะกำลังจะขึ้นไปชั้นแปดกับคุณไม้ โบกมือหน่อย ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ชั้นแปดแล้วค่ะ แล้วก็มานั่งรอนะคะ ก็เพื่อรอฉีดวัคซีน เดี๋ยวเขาจะวัดความดันก่อนเนาะนะคะ แล้วก็เป็นขั้นตอนของการฉีดวัคซีนนะคะ ตอนนี้ก็นั่งรอนะคะ คือตอนแรกเข้ามาคิดว่าคนจะเยอะเนาะนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วคือคนอย่างที่เห็นเลยนะคะ คือคนน้อยมาก อันนี้เข้ามาในห้องนะคะ เพื่อรับตรวจความดันนะคะ ก็ตรวจไปด้วยดีค่ะ ปกติดีนะคะ อือฮึ โอเค คิวสวยไหม ได้คิวศูนย์หกสาม เลขเสน่ห์นะคะเนี่ย สวยด้วยรวยด้วยนะคะ อืม <laughs> ก็คนน้อยมากๆเลยนะคะ อย่างที่ถ่ายให้ดูเลย ก็ตอนนี้ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะคะ เร็วมาก คือแป๊บเดียวเองนะคะ แล้วก็ที่นี่บริการดีนะคะ ดูแลดีค่ะ พยาบาลก็น่ารักนะคะ อันนี้เนี่ยห้องน้ำอยากรีวิวในห้องน้ำด้วย เพราะว่าแบบเป็นโรงพยาบาลเปิดใหม่ใช่เปล่า แล้วก็แบบดูดีดูสะอาดมาก แล้วก็คนน้อยดูไม่แบบว่าอุ๊ยคนพลุกพล่านอะไรอย่างเงี้ย คือโอเคมากนะคะ นี่เลย <laughs> เปิดให้ดูนิดนึง อา เป็นไงล่ะ ฉีดวัคซีนเร็วมากค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีอาการเนาะไข้อ่อนๆนะคะ ก็จะเกิดขึ้นกับเป็นเฉพาะบางคนเท่านั้นนะคะ หรือว่ามีอาการหนักเลยก็ต้องดูแลสุขภาพกันไปนะคะ อันนี้เสร็จแล้วค่ะ โอเค ก็อันนี้ก่อนที่ฉีดนะคะ ก็คือเขาให้เรานั่งรอเนี่ยเพื่อสังเกตอาการนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้างล่างนะคะ ที่โรงพยาบาลเมดพาร์คนะคะ
มะ
ก็ได้เดินแค่ข้างหน้านิดนึงนะคะ ในทางเข้าทางออกตรงนี้เอง เพราะว่าเดี๋ยวก็จะหิวข้าวแล้วต้องไปหาอะไรกินกับคุณแม่ต่อนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่มากแล้วก็เงียบ ดูแบบสะอาดสบายตามากเลยนะคะ ก็มี Starbucks นะคะ
สตาร์บัค
แล้วก็
ไม่เกิดภาษาอังกฤษ
ไปแอบเห็นร้านอาหารด้วยนะคะ ก็จะมีอยู่ข้างในโรงพยาบาลเลยนะคะ ใครที่แบบว่า ไม่เคยมารักษาหรือว่าใช้บริการที่โรงพยาบาลเมดพาร์คนะคะ ก็อยากแนะนำเนาะอยากให้
ไม่เข้าใจเลยไม่เข้าไปฉีดก่อนถึงจะออกมาเหรอ
ลองมาที่นี่ดูนะคะ ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ บุรุษพยาบาลหรือว่าพยาบาลเนี่ยก็ดูแลค่อนข้างน่ารัก พูดคุยไปกันเองค่ะ ชื่นชอบมากประทับใจ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันนะคะ ก็บ๊ายบายค่ะเมดพาร์คนะคะ ไว้เจอกันเข็มสองนะคะ เดือนธันวา โอเค ก็เดี๋ยวเรากำลังจะไปหาอะไรกินกับคุณแม่นะคะ อ่า ตอนนี้ก็อยู่ถึงที่ร้านกับข้าวนะคะ ที่เรามาก็คือเป็นร้านเหมือนแบบมีเป็ดมีก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็ดย่างก๋วยเตี๋ยวก็คือ อันนี้ก็คือจะบอกว่า กับข้าวค่อนข้างอร่อยเนอะใช้ได้นะคะ จานก็จะแบบเป็น เป็นแบบสแตนเลสแบบเนี้ย เออ น่ารักดีนะคะ ก็จะมีขนมจีบด้วย อืม ตอนกินเนี่ยจานมันจะหมุนหมุนหมุนติ้วติ้วติ้วเนาะ เพราะว่าจานมันเหมือนกับว่ามันไม่ มันไม่พอดีกับพื้นราบของโต๊ะมันอะ ก็เลยทำให้แบบตอนกินก็จะแอบหงุดหงิดนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ลองไปแวะกินกันได้อยู่แถวโรงพยาบาลเลยค่ะ เดินมานิดนึง หลังจากที่ฉีดวัคซีนใช่ไหมคะ เราก็มาเดินเล่นนะคะ กับคุณแม่ที่ตลาดปีนังนะคะ ใครรู้จักบ้างตลาดปีนังนะคะ จะอยู่ใกล้ๆแถวคลองเตยเลย ก็ เอ่อ อันนี้ก็คือมาครั้งแรกนะคะ คือคุณแม่บอกว่าแต่ก่อนเนี่ย คือแถวนี้เนี่ยคือตลาดเป็นตลาดที่คนขายของถูกมาก แล้วก็ขายเยอะมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ช่วงประมาณแม่บอกว่าประมาณก่อนที่คุณแม่จะแต่งงานอีกนะคะ ก็ประมาณสามสิบกว่าปีได้ที่แล้วนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ตอนนี้ตลาดเป็นแบบนี้เนาะนะคะ ก็ยังมี อ่า ร้านประจำนะคะที่เปิดอยู่แล้วก็ ใหญ่ด้วยนะคะ น่าจะมีลูกค้าประจำอยู่แล้ว แล้วก็น่าจะมีการขายของออนไลน์เนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือออนไลน์บูมมากๆเลยนะคะ เป็นช่องทางที่ หารายได้ได้ดีมากๆเลยช่องทางหนึ่ง
ก็เดี๋ยวเราจะเดินตามคุณแม่ไปเรื่อยๆนะคะ เดินตามแม่ค่ะ ไปกันค่ะ ตลาดปีนังแต่ก่อนเป็นไงคะ
เจริญมากเลย
ไหนพูดกับกล้องหน่อยสิ
เออตอนนี้เราเดินไม่ถูกแล้ว
<laughs>
ทะลุออกไปทางไหน
เจริญมากเลยเหรอคะ
โอ้กี่ปีแล้วสามสิบปีที่แล้ว
สามสิบปีที่แล้ว
สามสิบกว่าปีที่แล้วด้วย เงียบเงียบ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่ตลาดคลองเตยกันนะคะ ก็ตอนนี้ดูหน้าจิ๊บไปก่อนละกันนะคะ แป๊บเดียวดูหน้าจิ๊บก่อน <laughs> ค่ะ ก็ปกตินะคะ เวลาออกมาข้างนอกกับคุณแม่นะคะ ก็คือจะเดินเที่ยวกันแบบเนี้ยตลอดเลยนะคะ เพราะว่าคุณแม่เป็นคนชอบเดินเที่ยวมากตั้งแต่ตอนคุณแม่เป็นสาวๆนะคะ
นี่ไงไลฟ์สดอยู่ไม่ได้ไลฟ์สดถ่ายวิดีโอ อยู่ที่ไหนอะมาบอกหน่อย
ใช่ อันนี้น่าจะตลาดคลองเตย
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดคลองเตยใช่ไหมคะ
ตลาดคลองเตย เข้าไปดูอะไรนะ
ไปดิปะ
โอเค ก็เนี่ยค่ะเดินอยู่กับคุณแม่นะคะ อยู่ที่ตลาดคลองเตยนะคะ เห็นฝั่งตรงข้ามใช่ไหมคะอ่ะตรงนั้นเนี่ยจะเป็นฝั่งของสดนะคะ ก็จะเป็นพวกขายหมูหมึกกุ้งปลาหมึกไก่อะไรแบบนี้นะคะ ก็ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นน่าจะเป็นของแห้งอะไรประมาณนี้ของซื้อของกินเลยนะคะ ก็อันนี้ทางไม่ได้ไกลค่ะ เดินไปข้างหน้าอีกนิดเดียวก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินแถวนี้ก่อน
ส่วนใหญ่ที่เดินเข้ามานะคะ ก็จะเห็นเป็นพวกกับข้าวนะคะ ที่ทำสำเร็จไว้แล้วนะคะ ก็สามารถซื้อกลับบ้านแล้วก็กินได้เลย
ถูกถูกค่ะ ไม่ถ้าเราเดินทะลุนี่เราก็จะไม่มานี่แล้วนะ หรือจะเดินนู่นก่อนแล้วค่อยกลับมาเพราะเดี๋ยวเราออกไปเรียกรถตรงนี้
ไปนู่นเลยก็ได้ เราข้ามฝั่งมานะคะ ก็อยู่ที่ตลาดสด ผักปลาของสด เราจะเดินเข้าไปข้างในกันด้วยนะคะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고 백 하 려 고 타이밍만 보는 나.
โอ้น่าเดินอ่ะ
그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에.
เขาบอกว่ายิ่งเดินเข้าไปลึกๆนะคะ ของจะยิ่งเยอะ เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย
อันนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปข้างในกันเรื่อยๆนะคะ
อันนี้เรามาวันกันธรรมดานะคะ มาฉีดยาก็
คันเดียวกับ
มา เดินเลย
นี่เราเริ่มเจอของสดแล้วจ้า เป็นไง เป็นไง นี่ นี่ นี่
มาระวังรถ เหมือนมาต่างจังหวัดเลยเนาะ
ของเยอะมาก
ของเยอะมาก
เป็นตลาดที่ใหญ่มาก
เป็นตลาดที่ใหญ่มากๆ
ๆเป็นการเดินครั้งแรกตลาดคลองเตย
เป็นการเดินตลาดคลองเตยครั้งแรก
ที่เต็มเต็มเลย
ใส่เต็มเลย
ไก่ล่า ว่านี้น่าซื้อ
ซื้อไหมอ่ะ อุ้ย น้องไก่ อุ้ยมาดูดิ เขาเลี้ยงแบบนี้หรอ
อืม ฆ่ากันเป็นคนฆ่ากันอย่างนี้เลย เอาตัวไหนชี้เลย
งี้เราก็ซื้อไปปล่อยได้ปะ มาระวังรถ
ไม่ไปปล่อยทำไมไม่มีที่ปล่อยปล่อยคนก็จับไปกิน
ปล่อยในวัด
เป็นไงอ่ะทุกคนสดไหมอ่ะ
อ๋อ
สดเกิน เออดูน้องสิ น้อง น้องไก่
ของเยอะมากเลยอะทุกคน มาเดินกันได้นะคะ ตลาดคลองเตยเดินเข้ามาลึกๆ ยิ่งไกลยิ่งลึกของยิ่งเยอะ ของสด ก็สดจริงอ่ะ มันน่ากลัวไปนิดนึง
มาเสี่ยงโควิดนะเนี่ยเดินตลาด เดินออก
ของเต็มเลยม้า ข้างในดิ คนเยอะด้วย
ต้นหอมหกสิบบาทโคตรถูก
ซื้อไปดิ ม้ามาถูกมากเลยนะ ม้าต้องซื้อผักกลับไปดิแล้วนั่งแท็กซี่กลับอยู่แล้ว เดินกลับนี่เสร็จก็กลับไหมคะ
มันจะเอาผักอะไรไม่รู้ซื้อผักอะไร
เนี่ยมาผักดอกกระหล่ำปะ ผักดอกกระหล่ำปะ เนี่ย ดอกกระหล่ำปะ ที่เป็นดอกดอกอะ ดอกกระหล่ำ
ตุ้ง ดอกกวางตุ้ง
เออชอบ
คือเนี่ย
ได้ ไม่ไม่มาหาสีเลยดิ ฮะ ของถูกมาก
อันนี้หกสิบ หาแก่ๆ
เนี่ยมากำละสิบบาท
ฮะโบโบ
เอาเลยเดี๋ยวจะเลือกไม่เป็นไงมาก็ดูแล้วอันไหน
เอาของกำก็พอ เนาะกระเป๋าเปิดไว้อย่างเงี้ยไม่รู้เรื่องเลย
เอา ทุกที่เลย จะซื้อไม่ใช่หรอเป็นตัวซื้อไปดิ
มองอะไรมองในถุงก็มองไม่รู้เรื่อง
มีกบด้วยมา หอย แฉะหมดแหละเป็นของสดหมด ของเยอะมาก สดจริงๆ สดจริงๆ
จะบอกว่าของเยอะจริงๆค่ะ ทั้งของสดเนาะของคาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าตอนเช้าๆเนี่ยจิ๊บคิดว่าตอนเช้าเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าที่ทำกับข้าวขายนะคะ น่าจะมาที่นี่กันเยอะมากนะคะ รุ่งเช้ารุ่งสางเช้าอะไรเนี่ยนะคะ เนี่ยมีกบด้วยอา ตลาดใหญ่มากค่ะทุกคน ปีได้อะไรมาคุณแม่ยก ได้ปูมา
นี่มันไม่เคยเดินตลาดนี่นะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถกลับกันแล้วนะคะ ก็ตอนนี้อยู่บนรถ
เดี๋ยวแท็กซี่เข้าบ้าน
เมล์นะคะ ตอนแรกก็คือเรารอรถแท็กซี่แล้วไม่มาสักทีนะคะ
ถ้าไม่อยากแท็กซี่ก็ขอ
พอรถเมล์มานะคะ เราก็ขึ้นเลยจ้า
ขึ้นรถ
นี่นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนฟีลไม่ค่อยได้ขึ้นรถเมล์กันนะคะ ค่ะ นั่งชิลๆจ้า สบายๆนะคะ ตอนนี้ก็ นั่งนะคะ กินลมชมวิวนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศ <chuckles> ลมแรงมากค่ะทุกคน อยู่บนทางด่วนนะคะ
เราถึงบ้านแล้วนะคะ เพิ่งจะแบบเก็บของอะไรเงี้ยเพราะว่าไปเดินเที่ยวต่อกับคุณแม่คือเยอะมาก แล้วเราก็เพลียมาก ตื่นเช้านะคะ แล้วก็ไปฉีดยานะคะ ฉีดวัคซีนโมเดอร์นา นะคะ เข็มแรกนะคะ เข็มสองเราจะไปตอนช่วงเดือนธันวานะคะ มีนัดหมายไว้แล้ว แล้วก็จะบอกอาการตอนนี้เนาะนะคะ ก็คือตอนนี้อาการของจิ๊บนะคะ ก็ปกติดีเลยค่ะ ไม่ได้มีแบบอะไรนะคะ ก็คือปวดแค่แขนตรงที่เราฉีดวัคซีนมาเท่านั้นเนาะ ก็เพิ่งกินยาไปตะกี้เลยนะคะ เป็นยาแก้ปวดธรรมดาเนาะนะคะ ก็ คลิปนี้เนาะไม่มีอะไรมากเลยก็เพราะว่าคือก็พาทุกคนไป เดินเที่ยวกับคุณแม่นะคะ ก็ฝากคุณแม่ไว้ด้วยนะคะ ก็เหมือนไปเดินรอยตามคุณแม่ปะอะไรอย่างนั้นเนาะนะคะ แล้วก็แบบคุณแม่ก็ไม่เคยไปตลาดคลองเตยแล้วแล้วแล้วก็เหมือนเราได้ไปด้วยกันนะคะ แต่ว่าไปด้วยอาการแบบ ปวดแขนแต่ว่าโอเคสนุกดีค่ะ ยังไหว ปกติดีเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งฉีดวัคซีนของโมเดอร์นาหรือว่าแอสตราอะไรอย่างอื่นหรือซิโนแวคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าวัคซีนเยอะมากจิ๊บก็จำไม่ได้เหมือนกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนแบบสุขภาพแข็งแรงนะคะโชคดีเนาะนะคะ อย่าเจ็บอย่าป่วยนะคะ รักสุขภาพด้วย อย่าให้ติดโควิดเนาะนะคะ เพราะว่าเราติดคนในบ้านเราก็จะยิ่งแบบเป็นห่วงเรา แล้วเขาเราอาจจะแบบนำเชื้อเข้ามาให้ที่บ้านเราได้เนาะนะคะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ยังไงฝากด้วยคิดว่าทุกคนน่าจะสนุกกับคลิปนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ เออถ้าเกิดว่ามีอาการอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเผื่อเผื่อบอกไว้เผื่อละกันเพราะว่าจะมาแบบเหมือนอัปเดตให้ฟังเนาะนะคะ แต่ถ้าไม่มีอะไรก็
갑자기 내 게 나 준 너
ก็ไม่ได้อัปเดตกันนะไม่มีอะไร <laughs> โอเค ยังไงก็ไปแล้วฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
난 아무 말 도 할 수가 없었 지.
ไปแล้วบ๊ายบาย
첫눈에 반 한 다는 이야기가 널 보.
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ